สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็จะมาแปล perk ของอาชีพ Exterminator ให้ทุกคนฟังกันนะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยก็จะบอก perk ที่แนะนำให้ด้วย ซึ่งการแนะนำเนี่ยก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว สามารถเอาไปปรับใช้กันได้เองเลยจ้า โดยถ้า perk ไหนที่แนะนำเนี่ยก็จะให้เป็น 3 ดาว แต่ถ้าอันไหนไม่ค่อยแนะนำเนี่ยดาวก็จะลดลงไปนะ ก่อนอื่นสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นอาชีพนี้เนี่ย อาชีพนี้สามารถเล่นได้ 2 สาย สายแรกก็คือสายปา Molotov กับสายที่ 2 คือสายวางระเบิด Claymore ซึ่งทั้งสองสายเนี่ยก็มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับด่านแล้วก็ perk ที่ใช้นะ โดยการให้ดาว perk ครั้งนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 แบบ แบบแรกคือสาย Molotov เท่านั้น แบบที่ 2 คือสำหรับสาย Claymore เท่านั้น โดยถ้า perk ไหนเป็นของสายไหนเนี่ยจะมีไอคอนขึ้นอยู่บนทางซ้ายนะ ส่วนอันไหนไม่มีไอคอนแสดงว่าสามารถเอาไปได้ทั้ง2สายเลย ก็จะมี perk อยู่ 5 แถวดังนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยจ้า เริ่มกันที่ perk ติดตัวอันแรก Fire Starter เริ่มเกมด้วย Molotov และปืน shotgun ทำ damage แรงขึ้น 25% ตอนตี Swarm perk ที่ 1 Pyromaniac damage เผาของ Molotov แรงขึ้น 50% perk นี้ก็ขอให้ 3 ดาวสำหรับสาย Molotov perk ที่ 2 Hangover Molotov เผานานขึ้น 75% perk นี้ขอให้ 3 ดาวสำหรับสาย Molotov เหมือนกัน Perk ที่ 3 Crowd Control การโจมตีปกติสามารถผลักซอมบี้ได้ไกลขึ้น 50% perk นี้ก็ขอให้ 1 ดาวจ้า perk ที่ 4 Minefield สามารถวาง Claymore ได้มากขึ้น 1 อัน จากปกติ 3 อัน แต่จะฆ่าซอมบี้ได้น้อยลง 15% เริ่มเกมด้วย Claymore perk นี้ขอให้ 3 ดาวสำหรับสาย Claymore จ้า perk ที่ 5 Rage Mode ถ้าถูกทำให้ล้มโดยซอมบี้หรือซอมบี้พิเศษ จะลุกขึ้นมาเองทันที cooldown 300 วินาที perk นี้ขอให้ 2 ดาวจ้า perk ที่ 6 All Elbows สถานะวิ่งไม่ออก เมื่อมีซอมบี้อยู่ใกล้ๆ ลดลง 100% perk นี้ขอให้ 2 ดาวจ้า perk ที่ 7 Rooted ซอมบี้ปกติจะไม่สามารถทำให้ล้มได้ ยกเว้นซอมบี้พิเศษ โดยถ้าเราเอา perk นี้ไปเนี่ย ซอมบี้ของ Licker ก็จะไม่ทำให้เราล้มเหมือนกันนะ perk นี้ก็เลยขอให้ 2 ดาวจ้า perk ที่ 8 Stop Drop and Roll ซอมบี้รอบๆจะถูกเผาถ้าเราล้ม perk นี้ก็ขอให้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 9 Dragon Hide จะไม่โดน damage จากไฟ 100% perk นี้ขอให้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 10 Heavy Metal เริ่มเกมด้วยปืน RPG ทำ damage ได้มากขึ้น 100% RPG ทุกอันที่เก็บใน map ก็จะได้ buff นี้ด้วย perk นี้ขอให้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 11 Heavy Metal 2 เริ่มเกมด้วยปืนใหญ่ Heavy Assault Shotgun ทำ damage และกระสุนเพิ่มขึ้น 25%ปืน shotgun ทุกอันที่เก็บใน map ก็จะได้ buff นี้ด้วย ถึงแม้ว่าปืน Taiga อันนี้เนี่ยจะได้ buff ยิงรัวๆมา แต่ว่าคิดว่ายังรู้สึกไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ ดังนั้นก็ขอให้ 1 ดาวแล้วกันจ้า Perk ที่ 12 Big Bang เริ่มเกมด้วยปืน Multi Shot Rocket Launcher ฆ่าซอมบี้จากปืนนี้ได้เยอะขึ้น 50%ปืนนี้ที่เก็บใน map ก็จะได้รับ buff นี้ด้วย perk นี้ก็ขอให้ 3 ดาวจ้า Perk ประจำตัวที่ 2 Bandolier Mortar กับปืนกลตั้งยิง กระสุนเพิ่มขึ้น 25%และของป้องกันเช่นพื้นไฟฟ้า อยู่ได้นานขึ้น 25%สำหรับทั้งทีม Perk ที่ 13 Deep Pocket ปืนหลักและปืนรอง เก็บกระสุนได้มากขึ้น 25%โดยถ้า perk นี้เนี่ยเอาไป combo กับ perk จุติ 4เนี่ยจะทำให้เพิ่มกระสุนได้ถึง 35%เลยก็จะได้เปรียบสำหรับด่านใหม่ EP 8 ที่มันจะใช้กระสุนเยอะมากๆ ก็ขอให้ 3 ดาวจ้า Perk ที่ 14 Wheatgrass เลือดเพิ่มขึ้น 25%ปกติเนี่ยคลาสอื่นๆเนี่ยจะให้ perk นี้ 3 ดาวใช่ไหมแต่ว่าสำหรับ Exterminator เนี่ยขอให้ perk นี้ 1 ดาวพอ เพราะว่าการจุติครั้งแรกของ Exterminator เนี่ยจะได้รับเลือดเพิ่ม 5%ซึ่งการเพิ่มแค่ 5% น่ะในโหมด 5 ดาวอ่ะมันสามารถรับการโจมตีของซอมบี้ได้ 4 ฮิตแล้ว อีกอย่างคืออันนี้ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะ แต่ถึงเอา perk นี้ไปอ่ะยังไงก็โดนตี 4 ทีล้มอยู่ดี ส่วนตัวก็คิดว่าไปเอา perk ที่เพิ่มกระสุนดีกว่า ก็เลยขอให้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 15 Rifleman เริ่มเกมด้วยปืน Assault Rifle ขอให้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 16 S890 เริ่มเกมด้วยปืน Combat Shotgun perk นี้ก็ขอให้ 1 ดาวจ้า ต้องบอกก่อนว่าที่ให้ perk เริ่มเกมด้วยปืน 1 ดาวเนี่ยก็เพราะว่าคือส่วนตัวคิดว่ามันได้แค่ต้นเกม เพราะพอถึง Swarm เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีปืนแจกให้ถูกไหม ดังนั้นก็ขอให้ 1 ดาวแล้วกันจ้า Perk ที่ 17 Green Finger Claymore จะระเบิดก็ต่อเมื่อมีซอมบี้อย่างน้อย 5 ตัวในรัศมีระเบิด เริ่มเกมด้วย Claymore perk นี้ก็ขอให้ 1 ดาวสำหรับสาย Claymore จ้า Perk ที่ 18 Fire Trap หลังจาก Claymore ระเบิด จะทิ้งไฟไว้รอบๆ เผาซอมบี้ เริ่มเกมด้วย Claymore perk นี้ก็ขอให้ 3 ดาวสำหรับสาย Claymore จ้า Perk ที่ 19 Combat Engineer มีโอกาส 20%ที่สามารถวาง Defense Kits ได้อีกครั้งหนึ่ง 10%สำหรับ Horde Mode Perk นี้ก็ขอให้ 2 ดาวสำหรับทั้ง 2 สายจ้า Perk ที่ 20 Burn Out ในช่วง Swarm damage ของไฟแรงขึ้น 25% perk นี้ก็ขอให้ 3 ดาวสำหรับสาย Molotov จ้า Perk ที่ 21 Second Wind ถ้าเราเลือดหมดแล้วกำลังจะล้ม การมี perk นี้จะทำให้เราได้เลือดขึ้นมา 25%แทนการล้ม cooldown 120 วินาที perk นี้ก็ขอให้ 2 ดาวจ้า โดย perk นี้เนี่ยจะสามารถเอาไป combo กับ perk Stop Drop and Roll ได้ด้วย ที่เราล้มแล้วซอมบี้รอบๆข้างจะโดนติดไฟ มันจะกลายเป็นเราอ่ะไม่ล้ม แล้วซอมบี้ข้างๆก็จะโดนติดไฟแทน แต่ว่าถามว่าดีไหมก็เฉยๆ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Perk ที่ 22 Job Satisfaction ฆ่าซอมบี้อย่างต่อเนื่อง 15 ตัว จะได้เลือดเหลือง cooldown 30 วินาที Perk นี้ก็ขอให้ 2 ดาวจ้า Perk ที่ 23 Cloak and Dagger ฆ่าซอมบี้อย่างต่อเนื่องกัน 15 ตัว จะได้ Effect Masking เป็นระยะเวลา 3 วินาที Perk นี้ก็ขอให้ 3 ดาวจ้า Perk ที่ 24 Heavy Bone มีโอกาสที่ยิงซอมบี้พิเศษ และจะ drop ปืน Multi Shot Rocket Launcher cooldown 120 วินาที Perk นี้คือถึงแม้ว่ามันจะ drop ปืนเลข 3 ที่มันดีเนี่ย แต่ว่าทางเกมอ่ะไม่ได้บอกว่ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะ drop ดังนั้นก็ไปเอา perk อันอื่นดีกว่าจ้าที่มันคุ้มกว่านี้ ก็ขอให้ 1 ดาวแล้วกัน Perk ประจำตัวที่ 3 Hollywood ระเบิดและไฟทำ damage กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมเบาลง 50% Perk ที่ 25 Broad Shoulder กระสุนปืนเลข 3 เพิ่มขึ้น 25% Perk นี้ก็ขอให้ 3 ดาวจ้า Perk ที่ 26 Bullet Rain ปืนประเภท automatic ทั้งหมด reload เร็วขึ้น 25% Perk นี้ก็ขอให้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 27 Third Hand ฆ่าซอมบี้ 15 ตัวอย่างต่อเนื่องกัน จะ reload กระสุนปืนหลักให้ Perk นี้ก็ขอให้ 2 ดาวจ้า คือที่ให้ 2 ดาวเนี่ย คือ perk เนี้ยมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่า perk เนี้ยมันมี cooldown ด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่า cooldown กี่วิ เพราะว่าทางเกมอ่ะไม่ได้เขียนมา ดังนั้นก็ขอให้ perk นี้ 2 ดาวแล้วกันจ้า Perk ที่ 28 Nimble Fingers ปืน shotgun reload เร็วขึ้น 25% Perk นี้ก็ขอให้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 29 Party at My Place Molotov สามารถใช้ได้มากสุด 3 อัน ปกติ 2 อัน และ Claymore สามารถใช้ได้มากสุด 4 อัน ปกติ 3 อัน Perk นี้ขอให้ 3 ดาวสำหรับสาย Claymore จ้า Perk ที่ 30 Pickpocket ฆ่าซอมบี้อย่างต่อเนื่องกัน 15 ตัว จะทำให้ได้ Equipment มา 1 อัน cooldown 60 วินาที Perk นี้ก็ขอให้ 3 ดาวสำหรับสาย Molotov จ้า Perk นี้เนี่ยสำหรับสาย Claymore เนี่ย เอาอันแรกไปดีกว่า เพราะว่าการที่เราจะฆ่าซอมบี้อย่างต่อเนื่องได้เนี่ย มันจะต้องเป็นช่วง swarm ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเวลาเราจะวาง Claymore อ่ะเราก็ต้องวางก่อนเริ่ม swarm อยู่แล้ว ถ้าเราได้ Equipment มาช่วง swarm อ่ะ ก็คงจะไม่มีเวลาไปวางใช่ไหม ดังนั้นก็เลยแนะนำให้สาย Claymore เนี่ย เอาอันแรกไปดีกว่า ส่วนสาย Molotov เนี่ยก็ให้เอา perk นี้ไปนะ Perk ที่ 31 Pocket Factory จะไม่สามารถเก็บ Equipment Bags ได้ แต่ว่าจะรีให้อัตโนมัติ ใช้เวลา 150 วินาทีถึงจะเต็ม ดังนั้นถ้าใช้ Molotov จะใช้เวลา 75 วินาทีในการรี 1 อัน และ Claymore จะใช้เวลา 50 วินาทีในการรี 1 อัน Perk นี้ก็ขอให้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 32 Impromptu ถ้าซอมบี้พิเศษโดนสะเก็ดไฟของ Molotov จะโดน stun Perk นี้ถามว่าดีไหมส่วนตัวคิดว่ามันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ เพราะว่า 1 เลยคือมันการที่เราเสีย Molotov เพื่อที่จะ stun ซอมบี้พิเศษอะมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ใช่ไหม สู้เราเอาไปปาดักซอมบี้ตอน swarm ไม่ให้มา flank เราดีกว่า 2 ก็คือคงมีโอกาส stun ได้แค่ Bull Licker หรือว่าตัว Spitter อะเพราะว่าการที่เราจะ stun Lurker ก็คงจะไม่ทันใช่ไหม stun Bomber ก็จะเสี่ยงมาก เพราะว่าการปาไฟอะมัน stun ก็จริงแต่ว่ามันจะทำ damage ด้วย Bomber ก็อาจจะระเบิดใส่เราต่อหน้าก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถ stun Juggernaut ได้อีก ดังนั้นก็ขอให้ perk นี้ 1 ดาวแล้วกันจ้า perk นี้ถ้าเอาไปพร้อมกับ perk เพิ่ม damage เผาของ Molotov กับเพิ่ม damage สะเก็ดไฟของ Molotov เนี่ย ก็จะสามารถฆ่า Bull ได้เลย ก็ไปดูวิดีโอแล้วก็พิจารณากันได้เองเลยจ้า
The big one's gone! Throwing a firebomb.
Perk ที่ 33 Know How Molotov และ Claymore ฆ่าซอมบี้ได้มากขึ้น 25% Perk นี้ก็ขอให้ 3 ดาวสำหรับสาย Molotov แล้วก็ขอให้ 2 ดาวสำหรับสาย Claymore จ้า Perk ที่ 34 Hot Sauce damage จากการระเบิดสะเก็ดไฟของ Molotov แรงขึ้น 100% Perk นี้ก็ขอให้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 35 Ghost จะได้รับเอฟเฟกต์ Masking ทันที ถ้าเหลือเป็นคนสุดท้าย ถ้าล้มหรือว่าโดนซอมบี้ทำให้ล้มอยู่ perk นี้จะไม่ทำงาน ก็ขอให้ perk นี้ 1 ดาวจ้า Perk ที่ 36 Heavy Strike Claymore จะระเบิด 2 ครั้ง โดยจะใช้ระยะเวลา 5 วินาทีก่อนที่จะระเบิดครั้งที่ 2 แต่จะฆ่าซอมบี้ได้น้อยลง 15%เริ่มเกมด้วย Claymore Perk นี้ก็ขอให้ 3 ดาวสำหรับสาย Claymore จ้า Perk ประจำตัวที่ 4 Daredevil ถ้ามีซอมบี้มากกว่า 30 ตัวในพื้นที่ จะทำให้ยิงแรงขึ้น 25%และจะได้รับ Stamina Fund เพิ่มขึ้นอีก 2 ครั้ง ต่อไปก็จะเป็น perk ที่ได้จากการจุตินะ Perk ประจำตัว Prestige แรก Wheat Guard 2 เลือดเพิ่มขึ้น 5% Perk ประจำตัว Prestige Rank 2 Bullet Rain 2 ปืน shotgun และปืน semi-auto reload เร็วขึ้น 10% Perk ประจำตัว Prestige Rank 3 Know How 2 Molotov และ Claymore ฆ่าซอมบี้ได้มากขึ้น 10% Perk Prestige Rank 4 Deep Pocket 2 เก็บกระสุนปืนหลักได้มากขึ้น 10%ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปแนะนำ perk ของอาชีพ Exterminator ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นยังไงหรือว่ามีอะไรแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นคลาสนี้เลย เพราะว่าเล่นไม่เป็น ขอบคุณมากเลยจ้าที่เข้ามารับชม คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันจ้า บ๊ายบาย
นมตามบิ๊กปิ๊กแม่มึงใหญ่ไข่พ่อมึงโตต้มพะโล้ให้แม่มึงแดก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 ให้แม่มึงแดกแดกให้แม่มึงแดกให้